สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดตนะครับ อินทผลัมนะครับสายพันธุ์ซักลูนะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ทานผลสุกนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาถึงวันนี้นะครับก็เข้าสีชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสีชัดเจนนะครับ เป็นสีแดงนะครับสีแดงสดนะครับท่านผู้ชมสำหรับ สายพันธุ์นี้นะครับ มาดูวันผสมเกสรนะครับว่า ผสมเกสรวันไหนนะครับ วันที่26นะครับ26 กุมภา 67นะครับ26 กุมภา 67ก็26 มีนา26 เมษายน26 พฤษภานะครับ3เดือน นะครับ3เดือน เศษนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ก็เข้าสีชัดเจนนะครับ สีจะสวยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์ซักลูนะครับปีนี้ ลูกจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ใหญ่ก็ยาวด้วยนะครับยาวใหญ่ยาวนะครับ ก็ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมานะครับ สาเหตุนะครับก็อาจจะเนื่องมาจากนะครับต้น ใหญ่ขึ้นนะครับต้นใหญ่ขึ้นนะครับ อายุ5 ปีเศษนะครับ แต่ลูกใหญ่ยาวนะครับเป็นลูกที่ถือว่าลูกยาวนะครับสำหรับพันธุ์ซักลูนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ยาวนะครับ เปรียบเทียบความยาวนะครับเกือบนิ้วหัวแม่มือหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลย ข้อนะครับนิ้วหัวแม่มือมานะครับเกือบ ถึงโคนนิ้วหัวแม่มือเลยนะครับความยาวนะครับ ของสายพันธุ์นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับยาวนะครับ ยาวนะครับนะครับ ก็ลูกใหญ่ด้วยนะก็ยาวด้วยนะครับ คือใหญ่กว่าปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ลูกนี้ยาวนะครับ ก็ใหญ่เท่ากับ นิ้วมือนะครับบางลูกก็ใหญ่กว่านะครับ ดูความยาวนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ถึงโคนนิ้วหัวแม่มือเลยนะครับ ก็นิ้วหัวแม่มือผมนี่ก็ปกติก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สีแดงครับสีแดงสดนะครับ ทุกจันนะครับเข้าสีแล้วนะครับ มีอยู่ทั้งหมดนะครับในปีนี้ออก ไปทั้งหมด6จันนะครับ6จัน นะครับ ทานผลสุกนะครับ ถ้าลูก ผลสดเขาจะ ติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทานค่อนข้างยากหน่อยนะครับ จะติดฝาดนะครับ ติดกันมากนะครับก็แต่งออกนะครับ ทุกจันเข้าสีแล้วนะครับทั้ง6จันนะครับ ปีนี้จันใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ลูกก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสีแดงสดทีเดียวนะครับ จันนี้ก็จะผสมเกสรนะครับ ก่อนจันอื่นเพียงเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สีก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ก็อย่าให้เพี้ยลงนะครับดูเพี้ยเขาได้นะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะเพี้ยแป้งนะครับ ถ้าเพี้ยแป้งเข้านี่ก็ ถือว่าเกิดความเสียหาย มากนะครับหรือว่าสร้างความเสียหาย ในลูกอินทผลัมนะครับที่ลูกเข้าสีนะครับแล้วก็แก่จัดนี้ เรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเข้าไปลูกจะติดเชื้อรานะครับติดเชื้อรา นะครับ ก็ทำให้เสียหาย บางครั้งนะครับถ้าไม่ดูนะครับ ดูแลนะครับก็จะเสียหายทั้งจันเลยนะครับถ้าเพี้ยแป้งเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ สีสวยนะครับ ขั้วเหนียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ คือร่วงน้อยมากนะครับ ขั้วเหนียวนะครับเหนียวนะครับ สั่น นะครับไม่ร่วงนะครับขั้วเหนียวมากนะครับ แล้วก็ลูกสุกก็ ไม่ค่อยร่วงนะครับจะติดอยู่ที่จันทร์นะครับที่เส้นเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ค่อยร่วงนะครับ ถือว่าเป็น พันธุ์ที่สีสวยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สำหรับอินทผลัมนะครับที่ปลูกในเมืองไทยนะครับ สีก็คล้ายๆกับ สีของสายพันธุ์โคเนซี่นะครับคือเป็นสีแดงแต่ว่าสายพันธุ์นี้ ลูกจะยาวกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ ทานผลสดนะครับ ต้นนี้ผมก็ได้ซื้อหน่อมาปลูกนะครับในช่วงนั้นนะครับ ซื้อมาก็ราคา 8,500 นะครับ 8,500 ถือว่าช่วงนั้น ก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับ ค่อนข้างแพงนะครับ หน่อนะครับหน่อลักษณะแบบนี้นะครับหน่อไม่ใหญ่นะครับผมซื้อมาประมาณนี้นะครับ ราคา 8,500 นะครับ ประมาณน่าจะ6 ปีเศษๆนะครับที่ผ่านมานะครับ6 ปีนะครับ6 ปีแล้วนะครับ6 ปีเศษๆผมนำมาชำไว้ในถุงในกระถางนะครับก็ ประมาณ1 ปีนะครับ1 ปี ถึงนำมาปลูกลงดินนะครับ ก็รอดนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหน่อที่ ไม่โตมากนะครับ ครับสายพันธุ์นี้จะสีสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่า สายพันธุ์ที่ทาน ผลสุกนะครับคือรสชาติหวานมากนะครับ หวานแล้วก็หอมด้วยนะครับสำหรับ สายพันธุ์ซักโลนะครับทานผลสุกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผลสดก็ทานได้นะครับแต่ว่ามันจะมีติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝาดพอสมควรนะครับ ฝาดพอสมควรนะครับ ลูก ทานผลสดไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะทานได้นะครับ บางท่านที่ชอบ ติดฝาดนะครับ แต่ผมนี่ ไม่ทานนะครับ ทานไปแล้วต้อง คายทิ้งนะครับ คือว่าลูกนี่จะติดฝาดนะครับฝาดนะครับฝาดพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่สีนี่ไม่ต้องห่วงนะครับสีสวยนะครับ สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อลูกแก่จัดนะครับ ก็จะมีแตกลายงานะครับแตกลายงานะครับ แตกลายงาเนี่ยไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ คืออาจจะเป็นธรรมชาติของสายพันธุ์นี้นะครับ ลูกแก่จัดจะมีแตกลายงาแต่ไม่มีน้ำนะครับน้ำไหลออกมาจากลูกนะครับ ลักษณะการแตกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะแตกต่างจาก การแตกที่ โดนน้ำฝนหรือว่า อาจจะไม่สมบูรณ์หรือว่า อาจจะโดนอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดนน้ำเกลือเข้มข้นก็ลูกแตกร่วงเหมือนกันนะครับ ตามประสบการณ์นะครับที่ เคยทำมานะครับแตกร่วงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับลูกใหญ่ใหญ่ยาวนะครับสำหรับปีนี้นะครับ นะครับ ก็สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาชิมนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ลูกที่ไม่ค่อย จะแก่จัดนะครับ หรือว่าลูก อายุเข้าประมาณสัก เกือบ4 เดือนนะครับ หรือว่า3 เดือนเศษๆนะครับ ก็ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับสายพันธุ์ซักลูนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะฝาดจริงไหมนะครับ ก็จะมาลงคลิปชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกใจครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ